เป็นเป่งเนาะตัวนี้
จ้าเดี๋ยวเด้อ เบิ่งไม่จ้า อืม
คือเหลนคน หลวงมันละเด้อบาน
อุ้ย
<coughs> มึงเนี่ยพี่น้อง
อือ หน่อยเป็นยังหน่อยเนี่ยในเนาะ เต็มด้วยไข่มดแดง
ถอยออก อ่าสวัสดียามเช้าๆครับ
สวัสดีค่ะพ่อกับคนส่องป่ากับยายเกียรติในเสาร์วันที่หกเนาะ
ที่หกไอ้พฤษภา
หกพฤษภาจ้ะ
หากับผ้าพี่ผ้าน้องเลาะหาอยู่หากินคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้กะสิมาหาแหย่ไข่เนาะ
จ้ารอ
แหย่ไข่หลวงไข่โจกไข่เลาะริมอ่างริมเขื่อนนี่ล่ะพี่น้อง ส่วนความใดความมาน้ำกันอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ล่อโคกบ่ไหวพี่น้องช่วงนี้ล่อฝนก็ล่อแล้วล่อเหล่าน้อยยายเกต
บ่ตกอย่าอยู่บ้านบ่ตกเลย
นอนฟังแต่เสียงฝ่าห้อง ล่อตกกับบ่ตกจักเถื่อพี่น้อง อ่ะรุ่นน้ำกันหาอยู่หากินจักสิล่ะพี่น้องไปก่อน ซ้ำฝนมาซ้ำเฮ็ดเกิด อ่ะรุ่นน้ำกันพี่น้อง
ไปจ้า
อ่ะไม้นี่ก็เป็นไม้บ่เคยมาอีกเด้อพี่น้องนี่เป็นครั้งแรกคือกัน มีหั่งบ่ล่ะเจ๊เกต
มีห้างหนึ่งแล้วนี่
โอ้ต่ำๆตัวละเนาะ ฮะก็เป็นไม้บ่เคยมาพี่น้องมาศึกษาไม้ใหม่
ศึกษาเบิ่งปลาเฮ็ดน้ำเนาะ
อืม ศึกษาเบิ่งป่าเฮ็ดนำ
จักพออีก เป็นตะไคร่อยู่รอฟังห่วย
อุ้ยไข่อีหลียายเกตนั่น
เบิ่งแน่เบิ่งแน่
เราฟังเคลื่อนไข่ดีแห้งบาดนี่ เอาส่งมันแต่เสาอยู่พี่น้อง
พูนพูนแหกมานมานมาน
โอ้ย
พูนพูน
คนไทยทำเขาไก่บ่ได้เด้อ
ได้
<laughs>
<laughs> ยังสิเขาไก่บ่ได้เบิ่งแน่เบิ่งแน่
นั่นน่ะเอ้ย
พี่น้องเอ้ยตั้งแหลกกับมานเลยเนาะ
เขาทาอยู่ฝุ่นฝุ่นอุ้ย ฮะช่วงนี้บ่ได้เก็บเห็ดฝนบ่มากอ่ะ หาอยู่หากินหาแย่ไข่ไปสิล่ะพี่น้อง ไปไกลน้ำบ่ได้ช่วงนี้
ฮ้อน
ห่อนแห้ง หากินรอน้ำรอเขื่อนรออ่าง รอลำหวยลำท่านไปล่ะพี่น้องช่วงนี้
อุ้ยเนาะ
มดแดงเพิ่นก็สิไข่แต่เลาะน้ำเลาะหยังนี่ล่ะเนาะ
จ้า อ่า
หมดบ่
เบิดเข้าเจ้าแง่
อืมเป็นไข่ป่นเนาะ
อุ้ย อืม
เพราะว่าเพิ่นเป็นเป่งไปแล้วที่ละนี่
แม่นอยู่จ้ะ
เริ่มไข่ใหม่ก็มี ห้างหน่อยๆคู่อ่ารถเยเกตวางหันนั่น อ่าบาทเดียวเบิดเลยเนาะ
ว่าไง อ่าบัดเดียวเบิดเลยจ้ะ โอ้คือบ่มีห้างใหญ่เนาะแม่
อืม เบิ่งพี่น้องห้างหน่อยๆก็ไข่เบิ่งเนี่ย พุ่นไข่ย่างงามเลยพุ่น อืมไข่เบิดยายเกต
นี่ยุติกับไข่
อ๋อ มีแต่ห้างต่ำๆแต่ว่าห้างบ่ใหญ่พี่น้อง แต่ว่าไข่ได้ยายเกตนั่นอืมนั่นเด้คูลงแซวนั่นมันคูบ่ถึกสวิง
ไข่บ่ อืม
เอาดันเข้าไป นั่น คูปอกๆลงอืม
โอ้เนาะ ฝุ่นห้างหนึ่ง
หลายห้างนั่น
เบิ่ง เอาจังสี่เป็นหยังเหรอค่อยว่า
ฮักเอาบ่
มันห้างหน่อยนี่
ฮะเปลี่ยนหมองเปลี่ยนไม้การหาอยู่หากินนี่ก็ดีจังหนึ่งเด้อพี่น้องไม้ที่เฮาบ่ฮู้
บ่เคยมาจ้าเถื่อ
อืม มันได้รุ่น
พอสิไปบอกบางไดเนาะ
อืมไข่เนาะ
ใช่จ้า
เอามาหาไข่มดแดงมาถึกไม้พอดีตัวละพี่น้อง ลงมาก็มาเจอห้างโหลด พูนบุ้ย เจอห้างก็แม่นไข่โหลดน้อยยายเกต
จ้า ห้างน้อยๆกับไข่เบิดพี่น้องบุญ บ่กล้าเฮ็ดแห้งบ่ได้เอาสวิงปากกันนั่นมาเนาะ
ค่อยๆอืมมันเป็นสวิงหน่อยตัวนี้
พอเพิ่นพกง่ายก็เลยเอาตัวนี้มา โอ้ยพญเหลี่ยมดกเด้
อุ้ยไข่งามแห้ง พูนปู
โอ้ย
ปูลงอาอาเลยพี่น้อง ฮะคันมันกับสีมันแต่เศร้านี่ล่ะพี่น้องถ้าซ้ายมานี่
โตไปโตมัน
โตไผโตมัน
ให้อยู่ดอกไก่น้ำอยู่
อืม อืมอยู่ผลห้างหนึ่งเนาะ
จ้า
อุ้ยไข่ยาเกตอุ้ยเบิ่งเนี่ย
ไก่
ว่าแต่ไปสู้นพี่น้องเบิ่งเนี่ย
อุ้ยอุ้ยพี่ อุ้ย ปาด มันมันจ้ามันมัน
ผลเป็นขาวๆเลย เขาท่าแล้วเมื่อนี้
กับพ่อสูงบันไดเนาะ
อืม แต่
ป้าจะแม่อุ้ย้
อุ ย
เบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่น้อง
อุ้ยไหลลงดีขนาดยายเกดเลย
ใช่ยุคมันอยู่จังสีแง่เขาสวิงได้
อืม
คุณ
ข้างล่างก็เป็นห้างอีกห้างหนึ่งเด้
แมนแมนจ้ะ ห้างต่อกัน
อืมห้างต่อกันห้างล่างมาเนี่ย ใครบอกห้างล่าง
ใช่บ่
มันเพิ่นห่างกันไปเทิง
โอ้ตอนไปขึ้นไปอันนี้อยู่เทิง
อืม ฮะ หลุนน้ำกันเท่รอบแรกพี่น้องมีแต่ไข่งามๆ อุ้ยไข่งามแม่งน้อยจะเกต
ไข่งามยังวะ
เอารอบแรกมักหลายเลยเด้อพี่น้องพูดพูด
โอ้ย เทิงเป่ง
พูด ทั้งเปลี่ยนทั้งไข่ทั้งไข่นั่งทั้งไข่คอล่ะพี่น้อง
โอ้ย
ย่อๆเลย
จะบีเอาโหลดแล้ว
บรรยากาศร่มเย็นๆเนาะ
เอ้ยผัด
ริมอ่างฟัดไข่มดแดงไข่มดแดงกับหมานเด้อพี่น้องมื้อนี้ พูน มันร่มดีฟัดออกเร็วเนาะเหลือแต่ไข่ล้วนๆพี่น้อง
แม่นจ้ะ คุณ
แม่มดแดงแถบบ่ยั่งเลยรอบนี้
อ่าหมันหมัน
เอาช็อตแหลกแหกหมานเท่ขังแหลกพี่น้อง ไข่งามๆเลยพุ่นเป็นไม้ที่บ่เคยมาล่ะพี่น้อง ศึกษาไม้ใหม่ไปเรื่อยเบิ่งปลาเฮ็ดไปนํ
ซ้ำเฮ็ดอันออกเนาะ
อืมซ้ำฝนมาซ้ำเฮ็ดเกิด เอาหลังจากแง่แล้วก็สิลวงเอาเด้อพี่น้องมัน เป็นห้างต่ำๆให้อยู่ดอกมือหลวงเกงอยู่พุ่น
บัว
จะบีบแห้ง นั่น
โอ้พี่น้องเนี่ย โอ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่
อุ
พูน้
ยเบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่ ใครดีแห้งสั้นลงดีๆจะเกิด <laughs> จะเกิด
เบิ่ง เอิ้นพิษแหละ <laughs>
เอา เออรีดออกมา
อ่า
เออ
เออหูจะควบในที่
ออก
เบิ่งแน่พี่พี่พี่ เอาพี่ก่อน
ไหนล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพากันมวนกับมดแดงพี่น้องมาเนี่ย
<laughs> มวนกัว
อุ้ยห่างต่ำๆไข่ได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อน
อืม
อืม
ออกก่อน
เบิ่งแน่เบิ่งแน่พ่อใหญ่เหลี่ยม้
อุ ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่
เอา พูน
ห้างนี้หน่อยอัดแน่นไปด้วยไข่
หุย หุย
แน่นอัดๆเลยพี่น้องคุณ
<laughs>
ไข่ตรงๆงามๆเลยเอา
หือ
อ่านพวกมันเหมือนนี่มันแต่เสาเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่ง
เอามัน มันห้างต่ำๆนี่ล่ะ
แม่เบิ่งเด้อพี่น้องนี่บ่หั่ง คิดว่าบ่อยู่แล้วเบิ่งแน่ เบิ่งแน่จ้ะเป็นเป้งเนาะ
เป็นเป่งเนาะตัวนี้
จ้าเดี๋ยวเด้อ เบิ่งไม่จ้า
เห็นคน หลวงมันละเด้อบาง
อุ้ย
<coughs> มึงเนี่ยพี่น้อง
อือ หน่อยเป็นยังหน่อยเนี่ยในเนาะ เต็มด้วยไข่มดแดง
ข้างหน่อยๆกับหมานหน่อยยายเกด
อืม หมัน
ถ้าบ่เป็นเป่งได้หลายกว่านี้
หลายจ้ะ
มึงเนี่ยพี่น้องข้างน้อยๆแต่ว่าไข่
หลาย หลายตะเป่ง
เปิดขึ้นอัดเด่นไปด้วยไข่เลยพี่น้องข้างใน
อุ้ยสุดยอดเนาะ
เขาท่าอยู่มันนี่ เอาบรรยากาศก็ได้เด้อพี่น้องมันนี่รออ่างลมก็เย็น
ลมวีวีเลยจ้า
อืม แต่อย่าให้ถึงสามโมงสี่โมง
<laughs>
เฮ้ยว่าแต่แง่ห้างไหนน้อยยายเกด
แม่นจ้ะ ห้างมันใหญ่เยอะหนัง
มึงแน่พี่น้องไข่ดีแห้ง
พูด
เสียอย่างเดียวเพิ่นเป็นห้างบ่ใหญ่
มันใหญ่ยังดก
แต่ว่าไข่ดกพุ่น อ่า เบิดเนาะ
ห้างนี้
อ๋อพากันแนมไปแนมมาเห็นห้างใหญ่บาดนี้
บุ้ย
ไข่แม่นบ่
ไข่ไข่
คันไข่ที่มันหลายอยู่พี่น้องห้างนี่เพิ่นห้างใหญ่เติบอยู่
มัน ไข่ไข่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันค่างานนี่เนาะ
อืม มันเป็นมดดำเลยยายเกด
บ่
อืม ขายกับคนแย่แล้ว
มันแย่แล้ว
อืม
ก้อนบ่ดก
มีอยู่แต่ว่าบ่ดก
อ๋อ
เอาเบิ่งหังต่ำๆบาดนี้ อู้ไข่ไข่
ใครใครจึงเป็นเป็น
ไข่พูน อืม จนเป็นเป่งก็มี
ปูน ปูนโอ้
อุ้ย
บ่เคลื่อนนี่บ่สูงเนาะ
อืม
เพราะว่าห้างสูงเขาบ่แย่
ห้างสูงไม่สาวเฮาบ่ถึง
แม่น
มันก็เลยมีแต่ห้างต่ำๆพี่น้อง
เอาพี่
นั่นเบิ่งรุ่นเบิ่งห้างนั้น
ใครเบิด ห่างเว้ยโอ้ย
ห่าง อุ้ยมีอยู่เด้ มันไข่คูอยู่เออมีบ่หลาย
นี่บ่หลาย
อู้อยู่กีดแน่พี่น้องไข่ดกแฮง
มึงเนี่ยมึงเนี่ย เป็นไง เห็นบ่
เห็นอยู่
โอ้
เอ๋อ
ย
พูด อุ้ย
โอ้ย
มันอยู่กีดแน่เด้อพี่น้อง
โอ้ยมึงเนี่ย
อุ้ย ไหลอาอาลงเลยเป้ย
สุดยอดสุดยอดจ้า หน่อยทางเนาะหน่อยโลก
อะบรรยากาศริมอ่างนี่ดีอย่างหนึ่งพี่น้องร่มดีแห้ง
ลงดีๆเลย
อืม ห้างต่ำบ่
ตั้ม ไอ้โจ๊กหมดแล้ว นี่
อุ้ยไข่ตีละเนี่ย
ใครเสีย มึงเนี่ยพ่อใหญ่เดี๋ยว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 
พูดพูด
เดี๋ยวนะ เอาเอาเลยเนาะ
มือกับบ่ใส่เนาะบาดนี้
จ้า ขอย่านสวิงขอยเนี่ย
โอ้โอ้
เอามันขูลงมาสิ
เอากล่องเขาไปนำบ่ได้
โอ้ย โอ้ยก็ดอกมันฟ้า
เอาเบิ่งเบิ่งห้างหน่อยๆหมานหลายปานใด
โอ้ยหลายเติบอยู่เลย
ถ้าเป็นห้างใหญ่พี่น้องเอ้ยสิคักอยู่ เบิ่งแน่พุ่น เพิ่นเป็นห้างหน่อยๆหน่อยๆเอาเปาะไอ้แปะเนาะแต่ว่าไข่ดี
จ้า
เพิ่นไข่โดกอยู่พี่น้องแต่ว่ากระโดกสมห้างหน่อยล่ะ
กันห้างใหญ่เนาะ
อุ้ยห้างใหญ่เนี่ยเอานี้บ่เบิดแล้วพุ่น เบิ่งแน่พี่น้องไข่นี่แต่งามๆ
อือ
อุ้ยถือว่าสุดยอดอยู่เนาะยายเกด
จ้าเพราะว่าจนบ่มีแม่มันว่ามีแต่เป่งกับไข่กับ
อืม มีแต่ไข่ ไข่กับเป่ง
แม่นจ้ะ
ว่าแต่แดดเริ่มมาอากาศก็เริ่มแล้วเนาะ
ยอมเปลี่ยนแล้วจ้ะมึงเนี่ย
อืม อ๋ออย่างงามอยู่พี่น้อง นะ
อืมเข้าตาอยู่มื้อนี้
เอาห่างหน่อยได้เรื่อยมันเรื่อยเท่เรื่อยเดี๋ยวก็มันพี่น้อง มาเต็มของในเครื่องก็เอา ห่างหน่อยๆพี่น้องแต่เป็นตะไคร่อยู่
ไปเดี๋ยวเถอะ
ค่อยๆเจ็ด
ใช่ปนบอก
จ้า ค่อยๆ
โอเคยกเบอร์
เด้อ
<laughs> เจ้าตาดีบ่ดีอยู่บ่ไข่
ไข่ตัวละน่ะ
โอ้ไข่ไข่
ตัวกันจบ <laughs> ฮะหากินต่ำๆนี่ล่ะพี่น้องนั่น
<laughs> ปวดกันกันปูดีหลายแต่เด้
ป่ารถเนาะ มันเป็นห้างโมใหญ่ ห้างหลายอยู่นะ
มันเป็นจังไดปูปีนี่
อืม หมดแดงยานล่ม
เอออยู่
มันเลยบ่เห็นห้างใหญ่
โอ้
นั่น
ไม่ใช่พูด
อุ้ยผู้อ่าเลย หน่อยเป็นยังละไข่ดกแห้งพุ่น
พูดพูด
พุ่นเป็นขาวๆเลยพี่น้อง แม่นเบิดแล้วนะคิดว่าไข่เบิดแล้วนี่
ว่ามันห้องบ่แม่นเนาะ
อืม นั่น
ไก่วะ
ไข่ไข่ เอ้าหมานรออ่างรอเขื่อนนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้
<laughs> ลายมือได้หากินหรอเพื่อน
อืม ช่วงนี้ก็หากินไก่น้ำนี่ล่ะข้าฮ้อนพอได้ลงน้ำ
โอ้ลมเย็นดีเนาะ
อืม
พูด
อืมเป็นไข่ป่นเนาะนั่นไข่หน่อยไข่ใหญ่มีเบิด
พูดพูดพูด พูดทั้งอันไข่หน้า
อืม เขาเจ้าก็แย่ดูน้ำล่ะพี่น้องเพราะว่ามันมาง่าย เขาขี่เรือมา
เลาะเขื่อนมาเลยเนาะ
อืม
โอ้บ่ได้ตัวนี้
ในหลายเติบอยู่บ่ได้สวิง หาไว้หันก่อนผีมาเอาถาดมาผีเดี๋ยวสิหักไข่ เป็นตะไคร่อยู่มีแต่ห้างต่ำๆลม เปมาแขนนอนมึงได้เนาะ ลมดีแห้ง หลายห้างอยู่ ฮะ ว่าสิเอาลงมาบ่ได้พี่น้องยานเพิ่นแตกบางแน่มีแต่ไข่
ลอง โอ้แตกอีหลีแล้ว พูดโอ้ย ดีจ้ะ
โอ้ตัวเทิงคุณคักแท้
เห็นบ่
เห็น
โอ้ย สุดยอดเลยจ้าสุดยอดเลย โอ้แหงเป็น
หักมาใส่เอาพี่น้องเพราะว่าห้างหน่อยถ้าแย่เพิ่นเป็นซับปิงอุ้ย้
หามาใส่ มึงแน่มึงแน่โอ ย
เบิ่งแน่
มึงแน่จ้า ป้าได้เด้ อืมขอทาอยู่เนาะ โอ้
อัดแน่นโดยไทยเลยพี่น้องพูด
โอ้ อืม
หน่อยแน่นใน
มึงแน่
ฮะ
มึงเด้อจ้ะ
มึงแน่พี่น้องพูด
ทั้งไข่นางทั้งไข่หน่อย
ไข่หน่อยเพิ่นเริ่มใหม่ก็มี
เงียนจ้ะ โอ้
ลาแล้วเพิ่นก็สิเริ่มไข่ใหม่ละพี่น้องโตเพิ่นไข่ก่อนเพิ่นก็เป็นเป่งไป
พูด
เอ้ยห่างหน่อยๆเป็นยังมึงเนี่ยพี่น้องไข่พุ่น
ทางหน่อยๆเด้อพุ่น
เป็นช่องลมผ่านเลยนี่เย็นดีแห้งเนาะ
เย็นดีแฮะ
เฮ้ยมาเทห่มกันกับในสวิงมักหลายเลยเนาะ
โอ้ยหลายแล้วเนาะ
พูดพี่น้อง ฮะกสิมานพอได้กินอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ แค่แน่แต่ว่าบรรยากาศเลาะ <laughs> อ่างเลาะเขื่อนนี่เพิ่นเย็นเนาะแต่ว่าแดดก็อบเอาอยู่แต่ว่าก็ยังดีมีลมคลายร้อนอยู่พี่น้อง
เย็นจ้ะ
มองเขาไปเอาไข่วังหันแห้งเย็นดีแห้ง
มันลบเป็นสองล่มพัน
อืม เป็นไข่ปนแต่ว่าก็งามอยู่
ปลาตัวดีแห้ง
พัดดีเนาะมันล่มเนาะ
แม่น ไข่หน่อยมันออกเหมือน
พัดแป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียวจ้ะ
มันล่มดีพี่น้องเลยพัดง่าย
ไข่งามแห้ง อ่ามามา
อ้าว มาเลยแล้วพี่น้อง
พักผ่อนกินน้ำมันจะเข้า
พักยกก่อนพี่น้อง
แขนอูนอนเลยพี่น้องเอ้ยร่มเย็นดีแฮะ
เย็นดีเนาะ อากาศร้อนๆเลยเขาห่มกับลมเย็นๆบัดนี้โอ้เขาทาอยู่พี่น้อง
อายน้ำแรกมันเลยเย็น
อยากย่างเด้อบัดนี้
นี่คืออะไร
ไข่เนาะ
ไข่นี่คือ โอ้ย
เอาออกจากคมมากกับมันอีกแล้วพี่น้อง เสียอย่างเดียวห้างบ่ใหญ่แต่ว่าไข่ดีแห้ง
ทางมันใหญ่ไข่ดีอยู่
นี่ห้างหนึ่ง
โอ
ใหญ่อุ้้ย
ยผุนผุนเห็นบ่
มันที่ถือสวิงบ่ล่ะ
โอ้ยโอ้โอ้ ไปคนละที่ก็สวิงเห็นเนาะเดี๋ยวเด้อ
อืมสวิงต้องขามไปพี่น่าลงเลย
โอ้ไปแล้ว ลงเบิดแล้ว
ห้างหน่อยๆไข่ดีดีพี่น้องนั่นพูด
วันนี้ลงสวิงหลายเติบแล้ว
พูด
โอ้ย
ถ้าพอห้างใหญ่เนาะ
คนบ่เฮ็ดทางไงยังไง
ฮะห้างหน่อยๆอุ้้ย
โอ
ห้างหน่อยๆแต่ว่าไข่ดีพี่น้องแต่ละห้างนี่ พูด มดแดงเพิ่นหยานล่มเพิ่นเลยเห็นห้างหน่อย
ไปกันหน่อยโพด
หากินน้ำห้างหน่อยๆนี่ล่ะ
โอ้
โอ้โอ้โอ้ย บัดคู่ลงรางคือดังดีแต่
เป็นจังไดล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
นี่ห้างนี้ตัวนี้แตกเลยนี่มีแต่ไข่
มีสวิงบ่
ถึกอยู่ อุ้ยคือบ่ถึกเนาะ
โอ้ ย
ถึกแน่บ่ถึกแน่
เป็นไดเอ้ย บ่ได้ดอก
รุ่นขนาดพี่น้องน่าน
โอ้
รุ่นเพิ่นสีเฮียลงสวิงแน่รุ่นเพิ่นสีเฮียถิ่มแน่
โอ้ยลงลางเบิด
พูน อุ้ยเนาะอ่ะบ่เป็นหยังดอกลงรางเดี๋ยวแม่เพิ่นก็ขาบขึ้นไปใหม่
ขาบคือเก่า
เบิ่งเด้อพี่น้องห้างน้อยๆต่ำๆตัวนี้
นะ นี่คือเหียดีแท้
อืมเอาเบิ่ง
ปูน
มันมักให้โจกตินะ
ปูนปูน
อู้น อู้นขนาดโจกยังเหียอยู่
ปูนปูนเฮ้ย
เต็มสวิง ถอยออก ฮะ มักแต่ว่าหน่อยหักไข่ดีนี่ล่ะแต่ละห้างนี่ปูนปูน
แต่ละห้างของบ่จะถือสวิงพ่อเจือ
มันเป็นอย่างสี่ห้างหน่อยจังว่าไข่แต่หักเอาแต่หักดูก็บ่ไหวพี่น้อง
ไปล่ะ แต่เบิ่งบัดปฏิเหียได้ปัน
อืม
ว่ากำลังแตก
อ่ะนั่นลงแล้วลงแล้วเออ
จ้า
โอ้ห้างหน่อยๆก็ได้เนาะ
หน่อยก็สมหน่อยเด้อ
แต่มันอยากเป็นไข่ปนแน่พี่น้องนะ
ว่ายสิมาเหียในพระถาตุบ่
อู้อย่างงาม
อู้เขาทาอยู่
อ่าไข่อยู่พี่น้องได้เท่เรื่อยอยู่อู้บ่หน่อยตัวนะ
บ่น้อยยังวะ
มักหลายเลยพี่น้องพุ่น
เกินของละตัวล่ะ
เครื่องเลยเนาะ
เกินละจ้า
อ่ะพี่น้องสำหรับผลงานการเดินทางเข้าป่าหาอยู่หากินหาแย่ไข่มดแดงล่ะพี่น้องมื้อนี้ หมายที่มากก็เลาะตามริมอ่าง ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องได้หลายเติบอยู่เกือบเต็มของยายเกตอยู่ มันเป็นไข่ห้างบ่ใหญ่น้อยยายเกต
โอ้ยห้างทอกำปั่นเนาะหน่อยก็กำปั่นก็มีเด้อพี่น้อง
อืมเป็น เป็นห้างอเปาะไอ้แปะเพียงแต่ว่าเพิ่นอัดแน่นไปโดยไข่งามๆพี่น้องพุ่นเป็นไข่ตรงๆ
ปูน
เอ้ย
ปูนปูนจ้า
ถ้าเป็นห้างใหญ่เนาะ
โอ้ย
ถ้ามีห้างใหญ่นี่บู๊สิมานเร็วอยู่พี่น้องเพิ่นก็ไข่ดีไข่ทุกห้างอยู่เพียงแต่ว่าเป็นห้างบ่ใหญ่ โบราณเพิ่นว่ากันมดแดงเฮ็ดห้างหน่อยๆเพิ่นว่ามันหยานล่ม บ่เฮ็ดห้างใหญ่
แม่น
อ่ะก็ได้กระมันอยู่พี่น้อง ผลงานมื้อนี้ อุ้ยสะอ่อนไข่งามแฮง
เดี๋ยวเด้อเอาไปใส่ห่มนะจังหน่อยอ่ะ
อ่ะกระมันอยู่พี่น้อง ถ้าแม่นอากาศบ่อันนี้ก็สิพอได้อยู่ดอกพี่น้องถ้าแย่ต่อแย่ดีๆเนาะแต่พอสายมาสามโมงเศษๆเนี่ยอากาศผู้สุดยอดเลยพี่น้อง
จ้า บ่อยากผากเลย
อืมยังใครแต่ว่าอยู่เลาะริมอ่างลมพัดดีแน่ อ่ะก็ได้กระมันอยู่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ หลังจากนี้ก็สิแม่นกลับบ้านละพี่น้องลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่ชื่นชอบวิดีโอจากในกระซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าคนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นน้ำกันมืออื่นผลละพี่น้อง อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สำนีละพี่น้อง อันเดินทางต่อไว้บ่ยายเกต
บ่ <laughs> มันแดดแน่มัน
แดดสุดยอดเลยพี่น้องข่าวว่าฝนสิตกเมื่อได้เมื่อได้กับบ่ตก ก็ได้ข่าวสิตกทางอื่นแต่การตกแบบนั้นก็บ่เอาดอกเนาะ
โอ้ยบ่เอาดอก
เป็นตาย่าน ถ้าตกก็ตกมาดีๆงามๆรอลุ้นน้ำกันอีกมื้อสองมื้ออาจสิตกบ่จักพี่น้องพอเริ่มเอาเริ่มเหนียวแห้งแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
เมื่อคืนก็ล่มเทิงฟ้าห้องพี่น้องแต่ว่าก็บ่ตก
ห้องซื่อๆเด้อ
อืมห้องซื่อๆฮะยอดได้ยอดมันก็ถือว่ามันอยู่พี่น้องเป็นไข่งามๆเลยพุ่น
จอดอยู่จ้ะได้เป็นโลอยู่เนาะ
ได้เป็นโลอยู่ หากลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้อยู่ดีมีแห้งพอกันใหม่มื้ออื่น สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง อ่ะกลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ